จำได้เปล่าตรงไหน
ได้ อุปะอะไรนี่ปะ
อุปาทาวา
เออ
ของอันสุดท้ายนะ
อืม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชูป้ายยัง
อยู่แล้ว
อุปาทาวา
อุปาทาวา
ภิกขเวตถาคตานัง
ภิกขเวคะถะตถาคตานัง
ตะ อนุปาทา
อนุปาทา
วาตถาคตานัง
วาตถาคตานัง
ทิตาวาสาธาตุ
ทิตาวสาธาตุ
ธัมมัตถิตตา
ธัมมัตถิตตา
ธัมมนิยามตา
ธัมมนิยามตา
สัพเพธัมมาอนัตตาติ
สัพเพ ธัมมา อนัตตาติ
ตังตถาคโต
ตังตถาคโต
อภิสัมพุชชิตวะ อภิสัมพุชฌติ
อภิสัมพุชฌติ
อภิสเมติ
อภิสเมติ
อภิสัมพุชชิตวา
อภิสัมพุชฌิตวา
อภิสเมตวา
อภิสเมตวา
อาจิกขติ
อาจิคติ
เทเสติ
เทเสติ
ปัญญาเปติ
ปัญจเปติ
ปัฏฐเปติ
ปัฏฐเปติ
วิวรติ
วิวลติ
วิภชติ
วิภชติ
อุตตานีกโรติ
อุตานิกะโลติ
สัพเพธัมมาอนัตตาติ
สัพเพ ธัมมา อนัตตาติ
อิทะมะโวจะ
อิทะมะโวจะ
ภะคะวา
ภะคะวา
อัตตมนา
อัตตมนา
เตภิกขุภะคะวะโต
เตภิกขูภะคะวะโต
ภาสีตังอภินันทุนติ
ภาสีตังอภินันทูนติ
บทสวดภัทเทกรัตตคาถา
บทสวดภัทเทกรัตตคาถา
อตีตังนานวาคเมยะ
อตีตังนานวาคะเมยะ
นัปปติกังเข
นัตปฏิกังเข
อนาคตัง
อนาคตัง
บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย
บุคคลไม่ควร ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว
ด้วย
ด้วยอาลัย
และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง
และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง
บุคคล
อัฏฐ
ยะถะตีตัมปะหีนันตัง
ยะถะ ยะทะตีตัมปะหินันตัง
อัปปตัญจะ
อัปปะตัญจะ
อนาคตัง
อนาคตัง
สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว
สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว
สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา
สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา
ปัจจุปันนันจะ
ปัจจุปันนันจะ
โยธัมมัง
โยธัมมัง
ตัทธะตัทธะ
ตัตถะตัตถะ
วิปัสสติ
วิปัสสติ
อสังหิลัง
อสังหิลัง
อสังกุปปัง
อสังกุปปัง
ตังวิทธา
ตังวิทธา
มาโนบรูหเย
มลุมนุลูหะเย
ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง
ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง
ไม่งอนแง่นคลอนแคลน
ไม่งอนแง่นคลอนแคลน
เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้
เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้
อัจเชวะกิจจะมาตัปปัง
อัจเชวะกิจจะมา ตัปปัง
โกชัญญา
โกชัญญา
มาระนางสุเว
มรณังสุเว
ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้
ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้
ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้
ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้
นะหิโนสังฆรันเตนะ
สังหิโนสนะหิโนสังฆลันเตนะ
มหาเสเนนะมัจจุนา
มะเห
มหา
มหาเสน
เสเน
นะ เสเนนะมัจจุนา
เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช
เพราะความเพียรต่อมัจจุราช
ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา
ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา
เอวังวิหาริมาตาปิง
เอวังวิหาริมาตาปิง
อโหรัตตมะตันทิตัง
อโห รัตตมะตันหิตัง
ตันทิตัง
ตันทิตัง
ตังเวภัทเทกะรัตโตติ
ตังเวภัทเทกะโลกะรัตโตติ
รัต สันโตอาจิกขะเตมุนิ
สันโตอาจิคะเตมุนิ
มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น
มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น
ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า
ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า
ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม
ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม
บทสวดธรรมสังเวคะปัจจเวคณะ
บทสวดธรรมสังเวคะปัจจะเวคะนะ
สัพเพสังขาราอนิจจา
สัพเพสังขาราอนิจจา
สังขารคือร่างกายจิตใจ
สังขารคือร่างกายจิตใจ
และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
มันไม่เที่ยง
มันไม่เที่ยง
เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป
เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป
สัพเพสังขาราทุกขา
สัพเพสังขาราทุกขา
สังขารคือร่างกายจิตใจ
สังขารคือร่างกายจิตใจ
และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
มันเป็นทุกข์ทนยาก
มันเป็นทุกข์ทนยาก
เกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป
เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป
สัพเพธัมมาอนัตตา
สัพเพธัมมาอนัตตา
สิ่งทั้งหลายทั้งปวง
สิ่งทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน
ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา
ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัว ว่าตนของเรา
อทุวังชีวิตัง
อทุวังชีวิตตัง
ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน
ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน
ทุวังมะระนัง
ทุวังมะละนัง
ความตายเป็นของยั่งยืน
ความตายเป็นของยั่งยืน
อวสังมะยามะลิตพัง
อวัสสา มะยา มะลิตัง
ตพัง
ตับพัง
อันเราจะพึงตายเป็นแท้
อันเราจะพึงตายเป็นแท้
มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง
มะละนะปะลิโยสาละสาสาสานัง เมชีวิตัง
ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ
ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ
ชีวิตังเมอนิยตัง
ชีวิ ตังเมอนิยตัง
ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง
ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง
มรณังเมนิยตัง
มะละนังเมนิยตัง
ความตายของเราเป็นของเที่ยง
ความตายของเราเป็นของเที่ยง
วะตะ
วะตะ
ควรที่จะสังเวช
ควรที่จะสังเวช
อะยังกายโยอจิรัง
อะยังกายโยอะจิลัง
ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน
ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน
อเปตะวิญญาโน
อเปตะวิญญาโน
ครั้นปราศจากวิญญาณ
ครั้นปราศจากวิญญาณ
จุดโท
จุนโท
อันเขาทิ้งเสียแล้ว
อันเขาทิ้งเสียแล้ว
อธิเสสติ
อธิเสสติ
จากนอนทับ
จากนอนทับ
ปะทะวิง
ปัทวิง
ซึ่งแผ่นดิน
ซึ่งแผ่นดิน
กาลิงคาลังอิวะ
กะลิงกะคะลังอิวะ
ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน
ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน
นิรัตถัง
นิรัตถัง
หาประโยชน์มิได้
หาประโยชน์มิได้
อนิจจาวตสังขารา
อนิจจาวะตะสังขารา
สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ
สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ
อุปาทวยธัมมิโน
อุปาทวยธัมมิโน
มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
อุปัชชิตวา
อุปัชชิตวา
นิรุชฌันติ
นิรุชฌันติ
ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป
ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป
เตสังวูปะสโมสุโข
เตสังวูปะสโมสุโข
ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย
ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย
เป็นสุขอย่างยิ่ง
เป็นสุขอย่างยิ่ง
สัพเพสัตตามารันติจะ
สัพเพสัตตามะลันติจะ
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตายอยู่
มะลิงสุจะมะลิสะเล
มะลิงสุจะมะลิสะเล
ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย
ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย
ตะเทวะหังมะลิสามิ
ตะเตวะหังมะลิสสามิ
เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน
เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน
นัตถิเมเอตถะสังสโย
นัตถิเม เตตะสังคโย สังสโย
ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย
ความสงสัย ใน ความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย
บทสวดเมตตายังกิจจิ
บทสวดเมตตายังกิจจิ
ยังกิจจิกุสลังกัมมัง
ยังกิจจิกุสลังกัมมัง
สัพเพหิพเตหิ
สัพเพหิภัตเตหิ
กตังปุญญังโน
กะ ตังปุญญังโน
อนุโมทันตุ
อนุโมทันตุ
สุนันตุโพนโต
สุนันตุโพนโต
เยเทวาอสมิงขาเน
เยเทวาอัสมิงฐาเน
อธิคตาทีคายุกา
อธิค ตาทีคายุกา
สัทธาโหตุสุขิตาโหนตุ
สัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ
มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุ
สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุ
สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
ทุกขาปมุจจันตุ
สัพเพปิสา
สัพเพติปิสา
สัพเพยักขา
สัพเพยักขา
สัพเพเปตา
สัพเพเปตา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
สัพเพอาจาริยุปัชฌายะ
สัพเพ อาจาริยุปัชฌายะ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
สัพเพนคตาสุขิตาโหนตุ
สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
สัพเพเทวา
สัพเพเทวา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
ทุกขาปามุจจันตุ
สัพเพสามตินางสัมมิชิตังสัมมิชันตุโว
สัพเพสามตินังสมิทขันตุ มิทัน ชันตุเวโว
สมิชชันตุโว
สมิชันตุโว
บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด
บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด
นะโมโพธิ
ทิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา
ปันติทานคาถา
ปันติทานะคาถา
ยาเทวตา
ยาเทวตา
สันติวิหารวาสินี
สันติวิหารวาสินี
ถูเปคะเล
ถูเปคะเล
โพธิคะเล
โพธิคะเล
ตหิตหิ
ตหิตหิ
ตาธัมมทาเนนะ
ตาธัมมทาเนนะ
ภะวันตุปูชิตา
ภะวันตุ ภูชิตา
โสทิงกะโลนเตทะ
โสทิงกะโลนเตทะ
วิหารมันทะเล
วิหารมันทะเล
เถราจะมัชชา
เถราจะมัชชา
นะวะกาจะภิกขโว
นะวะกาจะภิกขโว
สารามิกาทานะปฏิ
สารามิกาทานะปฏิ
อุปสกาคามาจะเทสา
อุปาสกาคามาจะเทสา
นิคะมาจะอิสรา
นิคะมาจะอิสลา
สัปปานะภูตา
สัปปานะภูตา
สุขิตาภาวันตุเต
สุขิตาภวันตุเต
ชาลาภุชาเยปิจะ
ชะลาภุชาเยปิจะ
อันทะสัมภวา
อันทะสัมภวา
สังเสทชาตา
สังเสทชาตา
อะทโวปาปติกา
อัทโวปปาติกา
นิยานิกังธัมมวลัง
นิยานิกาธัมมวลัง
ปฏิจเต
ปฏิจเต
สัพเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขยัง
สัพเพปิทุกขังสะ กะโลตุสังขยัง
ธาตุจิรังสตังธัมโม
ธาตุจิรังสตังธัมโม
ธัมมัทธลาจะปุคลา
ธัมมัทธลาจะปุคลา
สังโฆโหตุสมังโควะ
สังโฆโหตุสมังโควะ
อัฏฐายะ
อัฏฐายะ
จะหิตายะ
หะจะหิตายะ
จะอัมเห
จะอัมเห
ลักขตุสัทธัมโม
ลักขันตุสัพ สัทธัมโม
สัพเพปิธัมมจาริโน
สัพเพปิธัมมจาริโน
วุฒิง
วุฒิง
สัมปาปุเนยามะ
สัมปา ปุเยยามะ
ธัมเม
ธัมเม
Ariyappavedite.
Ariyappavedite.
Pasannā hontu.
Pasannā hontu.
Sabbepi pāṇino.
Sabbepi pāṇino.
Buddhasāsane.
Buddhasāsane.
Sammā dhāraṃ.
Sammā dhāraṃ.
Pavecchanto.
Pavecchanto.
Kāle devo.
Kāle devo.
Pavassatu.
Pavassatu.
Vuḍḍhibhāvāya.
Vuḍḍhibhāvāya.
Sattānaṃ.
Sattānaṃ.
Samiddhaṃ netu.
Samiddhaṃ netu.
Medaniṃ.
Medaniṃ.
Mātā pitā.
Mātā pitā.
Ca atrajaṃ.
Ca atrajaṃ.
Niccaṃ rakkhanti.
Niccaṃ rakkhanti.
Puttakaṃ.
Puttakaṃ.
Evaṃ dhammena.
Evaṃ dhammena.
Rājāno.
Rājāno.
Pajaṃ rakkhantu sabbadā.
Pajaṃ rakkhantu sabbadā.
Dukkhappattā Devatā uyyojana gāthā.
Devatā uyyojana gāthā.
Dukkhappattā ca niddukkhā.
Dukkhappattā ca niddukkhā.
Ca niddukkhā.
Ca niddukkhā.
Bhayappattā ca nibbhayā.
Bhayappattā ca nibbhayā.
Sokappattā ca nissokā.
Sokappattā ca nissokā.
Hontu sabbepi pāṇino.
Hontu sabbepi pāṇino.
Ettāvatā ca amhehi.
Ettāvatā ca amhehi.
Sambhataṃ puññasampadaṃ.
Sambhataṃ.
Sambhataṃ.
Sambhataṃ puññasampadaṃ.
Sabbe devānumodantu.
Sabbe devānumodantu.
Sabbasampattisiddhiyā.
Sabbasampattisiddhiyā.
Dānaṃ dadantu saddhāya.
Dānaṃ dadantu saddhāya.
Sīlaṃ rakkhantu sabbadā.
Sīlaṃ rakkhantu sabbadā.
Bhāvanābhiratā hontu.
Bhāvanābhiratā hontu.
Gacchantu devatāgatā.
Gacchantu devatāgatā.
สุมังคลคาถา
สุมงคลคาถา
Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ.
Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ.
Rakkhantu sabbadevatā.
Rakkhantu sabbadevatā.
Sabbabuddhānubhāvena.
Sabbabuddhānubhāvena.
Sotthī hontu nirantaraṃ.
Sotthī hontu nirantaraṃ.
Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ.
Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ.
Rakkhantu sabbadevatā.
Rakkhantu sabbadevatā.
Sabbadhammānubhāvena.
Sabbadhammānubhāvena.
Sotthī hontu nirantaraṃ.
Sotthī hontu nirantaraṃ.
Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ.
Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ.
Rakkhantu sabbadevatā.
Rakkhantu sabbadevatā.
Sabbasaṅghānubhāvena.
Sabbasaṅghānubhāvena.
Sotthī hontu nirantaraṃ.
Sotthī hontu nirantaraṃ.
Sabbe buddhā balappattā.
Sabbe buddhā balappattā.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Arahantānañca tejena.
Arahantānañca tejena.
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 Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā.
Sabbe buddhā balappattā.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Arahantānañca tejena.
Arahantānañca tejena.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā.
Sabbe buddhā balappattā.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Arahantānañca.
Arahantānañca.
Tejena.
Tejena.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā.
Sabbe buddhā balappattā.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Arahantānañca.
Arahantānañca.
Tejena.
Tejena.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā.
Sabbe buddhā balappattā.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Arahantānañca tejena.
Arahantānañca tejena.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā.
Sabbe buddhā balappattā.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Arahantānañca tejena.
Arahantānañca tejena.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā.
Sabbe buddhā balappattā.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Arahantānañca tejena.
Arahantānañca tejena.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā.
Sabbe buddhā balappattā.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Arahantānañca tejena.
Arahantānañca tejena.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Sabbe buddhā balappattā.
Sabbe buddhā balappattā.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Paccekānañca yaṃ balaṃ.
Arahantānañca tejena.
Arahantānañca tejena.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้
ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่
ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้า
อุทิศ
อุทิศถวายเป็นพุทธ
เป็นพระราช
เป็นพระราชกุศลนี้
แด่
แด่
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้
ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้
จงเป็นสัพพสิริมงคล
จงเป็นสัพสิริมงคล
แก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัย
แก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัย
จากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง
จากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง
ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง
ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง
เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม
เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม
คำว่า
คำว่า
ไม่มี
ไม่มี
อดอยาก
อดอยาก
ยากจน
ยากจน
ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า
ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ
ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ
ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน
ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน
อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย
อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย
ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้
ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้
โปรดประสิทธิ์ประสาทพร
โปรดประสิทธิ์ประสาทพร
น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล
น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล
ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว
ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว
รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่
รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่
สามสิงห์แอมูเลตได้จัดสร้างขึ้น
สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น
ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ
ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ
เทวานุภาพ
เทวานุภาพ
และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์
และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์
อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง
อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง
และบูชาทุกประการเทอญ
และบูชาทุกประการเทอญ
Stop.